สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับอ่านดวงผ่านดาว สำหรับ EP นี้เป็นคำ Payakorn การย้ายราศีของดาวอังคาร ของชาวราศีธาตุไฟในเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2564 นี้นะครับ เมษ สิงห์ และธนูสำหรับ 3 ราศีนี้ถือได้ว่าเป็นราศีของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟเป็นราศีที่มีความทะเยอทะยาน ขยันชอบทำงาน มีความก้าวหน้าอยู่ไม่นิ่ง คิดทำโน่นนี่ตลอดเวลา ตัดสินใจเด็ดขาด ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก ในเดือนกันยายนนี้ ราศีธาตุไฟถือได้ว่าเป็นราศีที่มีความร้อนแรง ดาวจะส่งผลให้คุณแบบฉับพลันปุ๊บปั๊บทันทีแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะมีดาวสำคัญที่สัมพันธ์กับชาวราศีธาตุไฟ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในราศีสิงห์ ดาวอังคาร ดาวธาตุลม ธาตุคู่มิตร ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ดาวธาตุลมกับธาตุไฟ เป็นธาตุคู่มิตร และอยู่ในตำแหน่งตรีโกณมุมที่ดีถึงกัน ย่อมส่งผลที่ดีกับคนธาตุไฟนั่นเอง ราศีธาตุไฟมีดาวประจำตัวดังนี้ ราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว ราศีธนูมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของท่าน ในเดือนกันยายนนี้ ราศีธาตุไฟ มีดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร เป็นตำแหน่งของการกระทำที่มุ่งไปสู่ผลสำเร็จ ดาวอังคารถือว่าเป็นตัวเร่งที่สำคัญทำให้ชาวราศีธาตุไฟ เกิดพลังการขยับขับเคลื่อน เพราะดาวอังคารเป็นดาวของการกระทำการต่อสู้การลุยแบบทำทันที ดาวอังคารยังเป็นดาวตัวตนของคนราศีเมษ เป็นดาวปุตตะ ดาวของการริเริ่ม ดาวของความสุขของชาวธนู และยังเป็นดาวของเรือนสุภะของราศีสิงห์อีกด้วย เมื่อดาวอังคารยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 6 กันยายนนี้ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร และดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ดาวอังคารเป็นดาวของธาตุลม ดาวอาทิตย์เป็นดาวของธาตุไฟ ลมกับไฟเป็นธาตุคู่มิตร เมื่อมีลมย่อมส่งผลให้ไฟเกิดความร้อนแรงลุกโชน จึงเป็นช่วงเวลาที่คนธาตุไฟจะขยับขยันมุ่งมั่น มีไฟกระตือรือร้นในการประกอบกิจการงานใดๆ เป็นช่วงเวลาของการกระตือรือร้นมีไฟมีพลังในการคิด ไอเดียในการทำงาน เป็นจังหวะความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงคนธาตุไฟในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาของ ปัญหา งาน การสร้างสรรค์ผลงาน การสร้างเงิน คือเป็นจังหวะของการที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหา แก้ไขปรับปรุงระบบ หาวิธีจัดการวิธีการทำงานต่างๆ เมื่อทำไปแล้วงานนั้นๆจะเป็นงานที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชาวราศีธาตุไฟนั่นเอง สำหรับชาวราศีเมษในเดือนกันยายนนี้ ดาวอังคารดาวตัวตนของท่าน ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเดินเข้าไปอยู่ในภพเรือนอริภพเรือนของปัญหาอุปสรรค และดาวปุตตะดาวของการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ทำให้มีความสุขใจ เดินไปเป็นเกษตรในราศีสิงห์ และดาวสุภะเดินเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะ ดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นเกษตรทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา เป็นจังหวะของชีวิตราศีเมษที่ต้องเข้าไปแก้ไขไปเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในเรื่องของงานของธุรกิจ พร้อมกับการสร้างสรรค์ create วิธีการทำงานใหม่ๆออกมา จากการกระทำดังกล่าวสุดท้ายก็จะส่งผลสำเร็จบังเกิดให้คนราศีเมษดังนี้ 1. ได้รับการเกื้อกูลช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องงาน 2. ในเรื่องงานทำสิ่งใดมักได้มาง่ายๆทำน้อยได้มากมีคนช่วยเหลือนั่นเอง และรวมถึงดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นเกษตร ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินเป็นรางวัลตอบแทนอย่างงดงาม เรียกได้ว่าไม่เหนื่อยฟรี มีรายได้เป็นรางวัลของความสำเร็จในครั้งนี้นั่นเอง สำหรับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของท่าน และเดินเป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตนเอง ในช่วงเวลานี้ท่านจะทำสิ่งใดก็จะยังผลให้เกิดความมั่นคงให้กับตัวของท่านเอง รวมถึงคนสิงห์จะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีพลังและสติปัญญาในการคิดการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ดาวปุตตะเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิ สามารถร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนคู่สัญญาได้ในระยะเวลาสั้นๆ ดาวศุกร์ดาวการงานได้ตำแหน่งเป็นเกษตรทั้งงานหลักและงานเสริมจะสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้กับท่านได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ดาวอังคารเป็นดาวของภพสุภะและได้เดินเข้าไปอยู่ในภพกดุมภะซึ่งเป็นภพของการเงิน ดาวอังคารเป็นมหาจักรจึงเป็นช่วงเวลาของการลุยงานเพื่อสร้างเงินอย่างแท้จริงเป็นช่วงเวลาอันดีในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์จากดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตร รวมถึงดาวการงานที่มั่นคง จึงส่งผลต่อเนื่องไปยังเรื่องการเงินคือเป็นช่วงเวลาของการขยันหาเงินหาทอง และเงินทองจะมีเข้ามาให้ใช้แบบคล่องมือ โดยเฉพาะความสามารถเฉพาะทางของท่าน จะทำเงินสร้างรายได้ให้กับท่านได้เป็นอย่างดี สำหรับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธนู ราศีธนูมีดาวอังคารเป็นดาวปุตตะดาวของการริเริ่มในสิ่งที่ชอบและพอใจ ดาวอังคารได้เดินเข้าไปในภพการงานและดาวการงานเป็นเกษตร ดาวอาทิตย์ดาวสุภะเป็นเกษตร ดาวเสาร์ดาวการเงินเป็นเกษตร รวมถึงดาวลาภะยังเป็นเกษตรอีกด้วย จังหวะดาวเดินมาให้คุณมากถึง4ดวงและดาวพฤหัสจะถอยเข้ามาในภพการเงินของท่านในวันที่ 28 กันยายนนี้อีกด้วย ถือได้ว่าชาวธนูเป็นราศีธาตุไฟที่ปังสุดๆจัดให้อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้จากจังหวะดาวดังกล่าวในเรื่องงานการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆกิจการใหม่การปรับระบบงานใหม่ การนำรูปแบบการทำงานใหม่ๆมาใช้รวมถึงการตั้งใจมุ่งมั่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานจะส่งผลให้งานของท่านจะสร้างเงินทำรายได้ให้กับท่านได้เป็นอย่างดีเป็นช่วงเวลาของการทำงานแล้วงานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตท่านจะได้รับความสุขความสำเร็จตามที่หวังไว้อีกด้วย ในเรื่องที่ต้องเตือนสำหรับคนเกิดธาตุไฟทั้ง3ราศีในเดือนกันยายนจนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้เนื่องจากดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาพบกันกับดาวอังคารในราศีกันในวันที่ 17 กันยานี้และอยู่ยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมอาทิตย์อังคารถือได้ว่าเป็นดาวของคู่ศัตรูให้ผลในเรื่องการแตกหักสิ่งที่ไม่คาดหมายอุบัติเหตุการบาดเจ็บ โดยเฉพาะคนธาตุไฟที่มีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงเดิม คือ มีดาวอาทิตย์ในดวงเดิมลอยอยู่ในราศีเมษ และคนที่มีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในราศีมีนและดาวอาทิตย์ในพื้นดวงเดิมอยู่ในราศีธนู แนะนำวิธีแก้เคล็ดก็คือ 1. เข้าไปในโรงพยาบาลไปบริจาคกองทุนต่างๆ 2. บริจาคเลือดในช่วงเวลาดังกล่าว 3. ทำฟันขูดหินปูนหรืออะไรต่างๆ 4. ฉีดวัคซีนในช่วงระยะเวลาดังกล่าว 5. นำรถไปเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะตามสภาพ ขอให้ชาวราศีธาตุไฟทั้ง3ราศีโชคดีนะครับ หากข้อความของอ่านดวงผ่านดาวในครั้งนี้ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างขอรบกวนช่วยกด Subscribe ช่องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีลาไปก่อนสวัสดีครับ